สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกเศษส่วนนะครับ นักเรียนอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 32 วันนี้ชิวๆมี 6 ข้อนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างข้อที่ยากๆให้ดูนะครับ ก็คือข้อ 4 5 6 นะฮะ และ 1 2 3 เนี่ยเดี๋ยวลองให้นักเรียนทำความเข้าใจนะครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะ การบวกลบเศษส่วนนั้นน่ะ วิธีการทำเขาจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะฮะ เราจะเปลี่ยนเลขน้อยไปหาเลขมากเสมอ เราก็ดูว่า 3 เนี่ยคูณอะไรได้ 12 3 คูณ 4 เนาะ ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องลอกโจทย์ลงมาก่อนนะฮะ ตัวหน้าไม่ทำอะไรใช่ไหม เราก็เขียนไว้ที่เดิมนะครับ เศษ 5 ส่วน 12 ตัวหลังเนี่ย เราบอกว่าเศษ1ส่วน3เนี่ย 3 คูณอะไรได้ 12 นะ 3 ต้องคูณ 4 เนาะ แสดงว่าเราจะต้องคูณ 4 ทั้งบนและล่าง บรรทัดต่อมานะครับ ตัวหน้าเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม เราก็ดึงลงมาเหมือนเดิม เศษ 5 ส่วน 12 เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเราก็คิดผลคูณมาเร็วเนี่ยได้เท่าไหร่ 4 1 4 4 3 12 นะฮะ สังเกตนะครับ ตัวส่วนเนี่ยเท่ากันแล้ว เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเนี่ย เราสามารถเอาเลขข้างบนมารวมกันได้เลย 5 บวก 4 ได้ 9 9 ส่วน 12 นะฮะ โอเค เราก็ตอบได้เลย เศษ 9 ส่วน 12 ใส่วงเล็บให้เขานิดนึง ตรงการคูณนะฮะ โอเค ต่อไปข้อที่ 5 ขั้นแรกลอกโจทย์เหมือนเดิมเนาะ ลอกโจทย์ลงมานะครับ เท่ากับนะ ข้อนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเลขน้อยนะครับ ก็คือเปลี่ยนเลข1ส่วน6เนาะ ตัวหน้าเนี่ยไม่ทำอะไรก็นำมาเขียนเหมือนเดิม1ส่วน6เนี่ยเราก็ดูว่า 6 คูณอะไรได้ 24 6 ก็ต้องคูณ 4 เพราะฉะนั้นเราก็จะคูณ 4 ทั้งบนและล่างนะฮะ เลขข้างหน้าไม่ทำอะไรใช่ไหมล่ะ ก็ดึงลงมาเลย เราก็หาผลคูณในวงเล็บมานะครับ 4 1 4 6 4 24 เมื่อตัวส่วนเนี่ยเท่ากันแล้ว เราบอกว่าเอาเลขข้างบนมาบวกกันได้เลยใช่ไหมครับ บวกกันเลย7บวก4ได้11ตัวส่วนเป็นเลขเดิมคือ24การบวกนะครับนักเรียนตัวส่วนไม่ได้บวกนะฮะ ตัวส่วนเขียนตัวเดิมนะ จะบวกแค่ตัวบนนะครับ ตอบนะฮะ11ส่วน24เสร็จแล้วข้อที่5ต่อไปข้อที่6เราลอกโจทย์มาแล้วนะครับ เวลาเขียนเนี่ยเท่ากับเขาจะเขียนตรงกันนะ เครื่องหมายเศษส่วนก็ใช้ไม้บรรทัดนะฮะ เราเปลี่ยนเลขน้อยอีกแล้วเพราะงั้นเราจะเปลี่ยนตัวหลัง ตัวหน้าไม่ได้ขยับอะไรเราก็เขียนเลขเดิมไว้9ส่วน32บวก5ส่วน8และ8มันคูณอะไรได้32ล่ะ เราก็เช็คนะฮะ8เนี่ยคูณ4นะครับเราก็เอา คูณ4ทั้งล่างและบนเลย ใส่วงเล็บให้เขานิดนึงนะฮะจะได้รู้ว่าอ๋อเราทำการคูณก่อนนะ ต่อมา เลขข้างหน้าไม่ทำอะไรก็ดึงลงมา เลขข้างหลังก็คูณมา5 4 20 8 4 32ตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหม บวกเลยครับ9บวก20ได้29ตัวส่วนเป็นเลขเดิมนะ32เสร็จแล้วครับ วันนี้ให้นักเรียนทำข้อ1 2 3เองนะครับ นะตั้งใจเขียนนะครับใช้ไม้บรรทัดด้วยนะ สวัสดีครับ